สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ นี่เลยทุเรียนที่เราซื้อมา มันสุกแล้วนะคะทุกคน รู้ได้ไงว่าสุกใช่ไหม มันหอมแล้วนะคะ อันนี้คือทุเรียนที่เราซื้อแบบดิบมานะ แล้วเราก็มาเก็บไว้นะคะ วันนี้มันสุกละ ลองฟังเสียงสิ เราก็เลยจะมาผ่าทุเรียนกินกันนะคะทุกคน ไปดูเลย เราจะมาปอกทุเรียนกันนะทุกคน ปอกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้คือปอกครั้งแรกนะคะ ลองก่อนเลยดีกว่า นะ ตามคลิปเขาต้องทำไงอ่ะ หั่นตูดก่อนเหรอ อุ้ย นี่ หั่นตูดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ดูภูมันนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองหั่นนะ หั่นตามนี้นะ หั่นตามที่เขาบอกนะ จะได้หรือเปล่า จะได้ปะเนี่ย โอ้ย หั่นตามภูไหม นี่ จะได้กินไหม ตัดหัวด้วยใช่ไหม เนาะตัดไป โอ้โห ถ้าผ่าได้จะไปขายทุเรียนแล้วนะปีหน้า นี่ ออกมาแล้วเอ๊ะ โอ้สุกแล้ว เอาหนึ่งอัน โอ้ อันที่สองนะ นี่หมูที่สองทุกคน ดึง นี่ไง โอ้นี่ เฮ้ย เหมือนนี้เราจะทำผิดนะทุกคน ต้องฝั่งนี้ เอาใหม่ หูนี้ฝั่งนี้ โอ้ย ไม่น่าเก่งเลยจะกินดีกว่าไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ยนี่ สำเร็จแล้วทุกคน เก่งไหม เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่ก่อน ทานกันนะ นี่ เห็นไหมคะชอบทำ โอ้ อย่ากินนิ้วฉันก็พอ กินก่อนเลยอร่อยไหม โคตรอร่อยอ่ะ นี่นะทุกคน เราจะปาดตรงกลางของมันนะ นี่ เป็นไง โอ้โห นี่ ไหนเอาลงมาสิคะ กินเอานี้ โอ้นี่โอ้โห ใหญ่มากเลย นี่นะคะฝากไว้ก่อนนะ อ่ะอันต่อมาอันนี้ นะคะ มันจะพูใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อือหือ ออกไหม โอ้ นี่ แม่ค้าเขาน่าจะทำง่ายกว่าเราเนาะอุ้ย อันนี้อันนี้นะ ออกไหมไม่ออก ต้องปาดเลย เพราะฉะนั้น นี่ก็คือทุเรียนที่เราปอกได้นะคะทุกคน ดูดิ โอ้ พูใหญ่มากเลยอะ ปอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า